ค่ะ FC ทุกคนนะคะ พอดีไปร้านเสริมสวยมา เขาบอกว่าทรงนี้สวยก็เลยทำ เขาบอกทรงนี้สวยค่ะ น่ารักด้วย อุ้ยแป้งหมดกระป๋องแล้วยังเนาะ เออเนี่ย พอดีช่วงนี้แบบ โอ้โห เหงื่อมันออกค่ะ FC
ค่ะ
เหงื่อมันออกนะคะ
ค่ะ
ก็เลยต้องทาแป้งเยอะหน่อย
ค่ะ เฮ็ดโรงทานก๋วยเตี๋ยวนี่แหละค่ะไปวัดนี่แหละศรีสำราญอยู่จำปาดงใกล้ๆเฮานี่เคยไปทุกปีนั่นล่ะค่ะ ค่ะ
งามค่ะ มีเวลาแต่งตัว FC สวยสวย
ค่ะค่ะ
สวยแก้มแดงไหม แก้มต้องแดงด้วยเนาะแก้มเป็นสีชมพูดีกว่าท่านผู้ชม
ค่ะ
แก้มเป็นสีชมพูเนาะเออ
ต้นหยังคะต้นหยัง
โอ้ย
อ๋อ
สวยแล้วค่ะ
ต้นยวดต้นยวดค่ะ
นี่ ดีไซน์ไลฟ์สไตล์
ค่ะ
อุ้ยเหมือนไปตัดผมอุ้ยไปตัดผมเด็กไหมตัดผมแบบนี้ดีไหมอุ้ยเหมือนเด็กน้อยเลยอ่ะเอ้ยน่ารักน่ารักน่ารักมากเลยค่ะ
เอาไงว่าแต่ว่าเห็นแบบว่า
เออ
แบบทาปาก มากรีดลั่นกลางวงข้าว
มาส่งเจ้าได้
สำนีลา
นี่ ละ
เอ้ยอย่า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 
พอแล้วนะห้ามเกินกว่านี้นะเดี๋ยวติด
เดี๋ยวดูปากก่อน
แบ่งลิขสิทธิ์
ปลายฟ้า
พอ
โอ้ย หมดแต่ลงคลิป
ฮะ
เออ
หมดแต่ลงคลิปย่าโอ
อ้าวไม่ได้ถ่ายอยู่เหรอ้
ย
คุยยังไม่จบอยู่บอกกดให้เด้อกดให้เด้อยังไม่
โอ้ยคุยโทรศัพท์
ยังคุณแม่
จบเลยบอก
ไม่ได้คุยโทรศัพท์ 2 ชั่วโมงแล้วคุณผู้ชม
พอดี ไปนั้น คุยกับคุณแม่เฮช
มากินเมนูกับข้าว3
บอก
อย่างอยากรู้ว่าเมนูอะไร
เจ
ไม่จะบอกว่าถ้าอยากรู้ว่าเมนูอะไรบ้างต้องไปดูคลิปที่แล้วนะครับผม คลิปนี้ไม่บอกแล้วนะฮะอุ้ย อันนี้น้ำค่อยไม่มีฉลากเด้อ
เฮ้ยเพื่อน
ไม่ปนกันเด้อน้ำค่อยไม่มีฉลาก
เขาสวยไหม
กลัวนอน กลัวนอนไหล
เอ้าโอ้โห
กินข้าวตอน 10:30 คุณผู้ชมเอ้ยกว่าจะได้กินข้าวลำบากไม่ใช่น้อย
โอ้โหดู
ยังไงก็ช่วยดูคลิปให้แน่เด้อ
เป็นมีรูปน้อย
ก็เช้ากับเที่ยงเลย
คนพูดอย่างนี้ไม่เห็นทำได้สักวันเลย พูดให้ตัวเองดูดี ว่าเช้ากับเที่ยง
ซาลาเปาค่ะ นึ่งค่ะเจ
อ๋อ
ไส้อะไรอ่ะทำไมมันดูเหมือนหมูสับเลยอ่ะ
ใส่ผัก
ซาลาเปาไส้ผัก
ซื้อที่ไหน
ใช่ ใส่ผักเซเว่นไงเดี๋ยวนี้ก็มี ตั้งนานแล้ว
อืม กินหน่อยปลาหมึกตัวนี้นะ
อืม
ป้าไทยบ้านเหลือไว้ให้
ซาลาเปาค่ะแล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไป
อืม
ก็นี่ค่ะ
บาสน้ำพริกกะปิ
<laughs>
แซ่บหลาย
เพสอร่อยแต่ว่ามันเพส
อ้าวเหรอ
แซ่บเลย
อ๋อมาคลิปที่หนูไง
กลิ่นขึ้นจมูกเลยเนี่ย
คลิปที่หนู
อืม
อืม
ปุ๊นั่นแหละ
อื
ไม่ยั้งมือควักเอาควักเอา
ม
ซองยุบมือเนาะ
แม่ โทรศัพท์อยู่ในมือตัวเองยังหาโทรศัพท์ว่าจะมาถ่ายสดดูพี่น้องเอ้ยคอย
เสือตบด้วยฝ่ามือหน่อยเสือ
ไม่ต้องตบคนคนนี้
เอาย่างไก่เลย
อะไรปลาหมึกเหรอ
ปลาหมึก
แก้ปัญหาง่ายๆ
เดินปลาหมึกย่างเลย
ปลาหมึก
เธอหน่อยยาก
เหมือนใครรู้ไหม
ใครวะ
เธอหน่อยยากกับเงี้ยวยอดดอง
เหมือนใคร
อีเมย
เหรอ
เหมือนอีเมยเลย
ยี่เหมยเหรอแบบนั้นเหรอ
เหมือนอีเมยอ่ะ
อ๋อ
ถ้ากินเหล้าก็ดีเหมือนกับ
อ้าวบอกแม่เพิ่นกินข้าวก่อน
อะไรนะ เหมือนอะไรนะชื่ออะไรนะที่
ลำยองเหรอ
เออลำยอง ไอ้นี่ลำเยิง
อ่ะใช่ไหมคุณลำเยิง <laughs> คุณลำเยิง
อืม
แต่ก่อนนะคุณลำเยิงจะไปลงคลิปลงสด
ผัดแจค่ะสวยสวัสดีค่ะ
อืม
เมนูนี้
อ้าวคุณแม่1 ชั่วโมงแล้ว โอ้ตั้งแต่เราลงคลิปยังไม่เสร็จนะ อร่อยจังเลย
อร่อย
กินกับแตง
อืม
ไม่หาเรื่อง
อะไร
ครึ่งหนึ่งไว้กินอีกกินแค่ครึ่งเดียวอิ่มแล้ว
น้ำพริกกะปิ แอนบอกสิน้ำพริกกะปิอร่อย
อืมกินแตงนะ
แตงเขาเพิ่งมาจากสวน
อืม
อืมเขาเพิ่งหยุด
บวบเขาก็เพิ่งเก็บมา
อืม
โอ้อืมอืม
อุดหนุนชาวบ้าน
อืม อันนี้ไว้ ครึ่งไว้อีกนะเพราะอิ่มแล้วไม่เยอะ แต่มาก
ผู้ใช้เวลาทำคลิปและปกด้วยโหลดด้วยประมาณอะไร กี่ชั่วโมงถึงประมาณ20 นาที
ไม่ถึงหรอก
ประมาณ 20 นาที
ไม่ถึง เชี่ยวชาญกันหมดแล้วตอนเนี้ย
ฮะ
ระดับ professional หมดแล้ว อัพคลิปปุ๊บทำปก
อืม
ทำปกเสร็จปุ๊บดูซิผ่าน
ปล่อยปั๊บ
ปล่อยปุ๊บใส่
อนุมัติหรือยัง
ใส่ผ้ามาปกเลย
คลิปนี้ไม่น่าจะทันตอน11 โมง
ทัน
ทันอะไรเหลืออีก30
จะกินอะไรนานจัง
นาที
เออทำไมยังไม่ทันจะกินไปถึง11โมงเลยเหรอ
นี่มีอะไรกินบ้างน้ำพริกกะปิ
บอกว่าให้ไปดูคลิปที่แล้ว
ชะอมทอดของเรา ผัดบวบบ้านใส่หมูปลาหมึกทอด ของแห้งนะคะจากมนโอมโฮมซับบริษัทสั่งได้ค่ะนะคะแพ็คละ199 บาท ปลาร้านัวยังเมนูยังไม่มีตำนะทุกคน อ่ะ
กลางเดือน ใครดูคลิปนี้ก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์รางวัลใหญ่ๆ
วันนี้ขอให้โชค
16 นาฬิกามีเฮแน่นอน
ข่าวดี
ข่าวดีมาอีกแล้วฮะ มีผู้ใหญ่ใจดีโทรมา1 ชั่วโมง
ข่าวดี ผู้ใหญ่ใจดีร่วมบุญโรงทานก๋วยเตี๋ยว 2,000
โอ้ย
แม่สำราญ
มานั่งมานั่ง
1,000แม่เพชรสมรชัยพร 1,000
เพชรสมร 1,000
ข่าวดีกลางวงข้าวฮะ
ข่าวดีนะคะข่าวดีนะคะโทรมาสายด่วนเมื่อกี้นี่ค่ะ
ไปร้านมานั่งหนู
มานั่งเนี่ย
ลาไปนั่งนู่นแล้วจะได้เห็น
นี่ไงข้าวนี่ไง
ข้าวก็ช่วยมาตัก
ข้าวข้าวข้าว
โอ้ดอกไม้สวยด้วยนะ
อันหน้าพี่เลยพี่แอนปุ๊เสือ ผัดบวบอร่อยมาก
อร่อย
ไม่รู้ใครผัด
รู้สึกว่าเขากินแต่บวบฮะหมูก็ไม่ค่อยกินฮะหมูก็ยังอยู่ฮะ
ย่าสิตักแต่บัวไปหมูไปให้คนผู้เฒ่า
เน้นผัก
โอ้ไว้ให้ผู้เฒ่ากินก่อน
เข้ามาเยอะใส่บอกเยอะ
จะไม่ได้ก็กินหมดแล้วบวบไม่ได้ชอบ
เอามันจะมีเยอะจะกิน เรากินไหนผัดไหน
สงสัยจะได้กินข้าวเท่าไหร่นะ4 เวลาหรือเปล่า
มามา
กินเลยกินเลย
เอาจานมา
เอาจานพ่อไว้เถอะ
เข้าทาง
หมอเขาอยู่คอยอยู่ทางพี่
พ่อก็ชื่อไป
เห็นบ่หมอเขาน่ะ
อ้อมไป
บนน้ำพริกกะปิอร่อยมากเลยอ่ะ
บ่กินบ่หมอ เขา
เอาไว้เย็นเอาใส่ตู้ไว้
กินกับ
นุ่มๆหอมๆ
ผักสดผักนึ่ง
ไม่ ขนาดเรากินเจนะเราแบบมันกลิ่นมันเข้าจมูกมันเหมือนอร่อยมากเลยนะมันมีกลิ่นแบบเหมือนเปรี้ยวๆด้วยไหม
มามามานี่แอน
เปรี้ยวๆอย่างเงี้ยของมะนาวเงี้ย
มันพอดีกลมกล่อม
ข้าวแอนข้าว นี่ค่อยหุงว่าหุงข้าวใหม่พอดีพอดีเลยคนเดียว
นะเปา กินเปาไปครึ่งหนึ่งหมดแล้ว
โอ้หนูยังไม่ได้คิดพันเลย500
อิ่มแล้ว
ความจริงข้าวก็
โอ้หนูได้500 700
อะไรนะ ข้าวเหนียว2 ปั้นปลาหมึก2 ตัวไปแล้วตอนเช้ากินยาเรียบร้อย
อืม
อันนี้ก็คือข้าวเที่ยงอ่ะ
เออ
อืม
จักแล้วหิวย่ำเลิกก็กินย่ำนั่นละ อันนี้ข้าวเที่ยง
นั่งอ้า นั่งแบบนี้จนกว่าจะกินข้าวเสร็จ
เหรอทำไมล่ะ
น้ำพริกกะปิอร่อยมาก ติดใจเลย
แต่ว่าเหยียบน้อยเห็นยังไงจ้ะ
นะคะ FC ก็
อืม
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนานโรงทาน วัดศรีสำราญ คุณแม่สำราญกับคุณแม่เพชรสมรนะคะ ขอบคุณค่ะ
คนละ1,000
อร่อยมากเลย